อย่างชิ้นเนี้ย คือไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับ เนี่ย สวยๆพร้อมๆอย่างนี้เลยนะครับ หลายตัวมากๆนี่คือครบเซ็ตเขาเลยนะครับ เนี่ย อ่าลิ้นหน้านะครับ หลังหน้าโอ้โหอย่างนี้เลยนะครับ คือมาอยู่ด้านหลังนะครับ ก็รอเอาไปวางขายนะครับ อันนี้เราก็บุกมาด้านหลังเลย สวยมากนะครับ แล้วก็สตาร์ทไม่ได้แพงนะเจ็ดร้อยเท่านั้นนะครับ ดูดิสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับก็มาอีกแล้วนะครับ กับร้านอะไหล่ตรงนี้นะครับ เส้นถนนมิตรภาพนะครับขาออกเมืองโคราชไปขอนแก่นพอดีผมจะมีไปรีวิวรถที่ขอนแก่นนะครับ ก็เลยแวะมาดูชิ้นงานมาคัดเลือกนะครับ ชิ้นงานให้กับแฟนเพจนะครับ ก็หลายท่านนะฝากมา ก็จะมีวีโก้นะครับ แปลงเป็นหน้าแชมป์นะครับ ก็ของมีทั้งหมด หก ชิ้นนะครับ ก็จะมีฝากระโปรงหน้านะครับกันชนหน้ากระจังหน้าไฟนะครับ แล้วก็พวกโคมต่างๆ อะไรพวกนี้นะครับ ก็ทั้งหมดประมาณ ห้าหก ชิ้นงานนะครับ ก็มาดูว่าเดี๋ยวผมจะคัดให้ได้มากน้อยขนาดไหนแล้วราคาเป็นยังไงนะครับ แล้วก็จะมีพวกไฟหน้านะครับ ไฟท้ายพวกดีแม็กฝากระโปรงอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมาช่วยคัดให้นะสำหรับคลิปนี้ว่าแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูเลยนะครับ ส่วนใครที่ถามเกี่ยวกับแม็กไลเนอร์มาไม่ต้องห่วงนะครับ มีเยอะแยะมากมายครบทุกรุ่นนะครับ ทุกยี่ห้อเลย เริ่มที่กันชนก่อนเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็คัดมา ที่เห็นเห็นนะครับ ก็มีประมาณสองอันนะครับที่คัดมาแล้วนะครับ ถ้าแฟนเพจก็จะต้องการตัวนี้นะครับนี่ครับที่เปลี่ยนมาเป็นหน้าแชมป์อย่างนี้นะครับนี่ หนึ่งชิ้นงานนะคันนี้เป็นอ่าอันนี้เป็นสีดำนะครับ ก็เจ็ดร้อยบาท แต่ดูแล้วนะครับ ไม่มีแตกหักนะครับ ก็เดี๋ยวไปเปลี่ยนสีให้มันตรงก็พอนะครับ ตัวนี้นะ อันนี้คืองานนี้เจ็ดร้อยนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ ก็ขยับไปอีกรุ่นหนึ่งนะครับ อันนี้พันห้านะ แต่ว่าสวยนะ อันนี้นะครับคือ แม่คือจริงๆถ้าสีมันเป็นสีเนี้ยผมว่าเอาไปล้างทำความสะอาดคือร้อยลงได้เลยนะครับ ไม่มีตำหนิอะไรเลยนะครับเนี่ยเต็มที่เนี่ยฮะอาจจะเป็นรอยขีดข่วนเล็กน้อยนะครับ แต่นี่ขัดออกไม่ถึงตัวเนื้อสีนะครับ ตัวนี้เป็นพันห้าก็เดี๋ยวลองมาคำนวณดูอีกทีนะครับว่าตัวพันห้านะครับกับตัวเอ่อเจ็ดร้อยนะครับตัวไหนมันคุ้มกว่าอ่ะโอเคกันชนเราได้แล้วต่อไปก็ไปดูแก้มนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวานะครับ แก้มซ้ายแก้มขวานะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่ทางโซนนี้นะครับ ยาวจนไปสุดนู่นเลยครับไกลๆนู่นเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาคัดดูนะครับ เพราะว่าชิ้นงานของตัวนี้นะฮะมันจะสตาร์ทตั้งแต่เจ็ดร้อยบาทนะครับ จนไปถึงประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ถ้าตัวสวยๆนะครับ สีตรงคือบางชิ้นงานสามารถที่จะเอาไปร้อยน็อตนะครับ ใส่ได้เลยโดยที่ไม่ต้องทำสีนะครับ แต่ว่าบางชิ้นงานอาจจะมีถลอกบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะไม่บุบนะครับ ถ้าเป็นงานชิ้นงานที่บุบๆเลยจริงๆเนี่ยราคาจะไม่ถึงเจ็ดร้อยนะครับ แต่นี่ผมก็ไม่แนะนำนะครับ ก็จะพยายามคัดตัวที่แบบไม่ต้องเอาไปทำอะไรมากมายนะครับ เต็มที่อาจจะไปเก็บแค่สี ก็เดี๋ยวจะช่วยคัดนะครับ ก็ขาดแก้มซ้ายแก้มขวานะครับ ตอนนี้กำลังหาดูอยู่เหมือนกันนะครับ ว่าจะได้ตามสเปคที่ต้องการหรือเปล่านะครับค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ย นี่ฮะ โซนด้านหน้านะครับเดี๋ยวมันจะมีด้านหลังด้วยนะครับอ่าที่เป็นพวกแก้มอย่างนี้นะครับก็เดี๋ยวลองอาคัดดูจากโซนนี้ก่อนนะครับว่ามันจะได้ไหมหาก่อนนะฮะวีโก้แชมป์นะครับหรือว่า ฟอร์จูเนอร์ แล้วอยู่แถวนี้นะเห็นเจ้าของแจ้งไว้นะครับให้เรามาคัดได้เลยแต่ส่วนใหญ่ที่ผมเจอเนี่ยเจอ ดีแม็ก ค่อนข้างเยอะนะครับ ดีแม็ก เยอะมาก นี่อืมนี่ครับโอ้อันนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าบุบนะครับมีชิ้นงานหนึ่งด้านล่างนะครับไม่ใช่เลย แต่บุบอันนี้เราไม่เอานะฮะ เดี๋ยวค่อยๆหาไปนะครับเอาให้แบบว่าแบบ คือไม่ต้องเอาไปทำอะไรมากมายนะครับเอาเต็มที่แค่เก็บสีแล้วกันประมาณนี้ในระหว่างที่ผมกำลังคุยเขี่ยหาอยู่นะครับเจ้าของก็แจ้งว่าเจอแล้วนะครับหาให้แล้วนะครับชิ้นงานตอนแรกเขาเปิดมาพันหนึ่งนะผมก็ลองต่อดูนะครับก็ได้ที่แปดร้อยบาทนะครับก็ไม่มีรอยบุบใดๆนะครับค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับสองข้างก็ หนึ่งพันหกร้อย บาทถัดมานะฝากระโปรงหน้านะครับคือจริงๆข้างนอกก็มีนะครับแต่เจ้าของแนะนำนะครับว่าด้านในเนี่ยสวยกว่านะครับสามารถที่จะถ้าสีตรงนะครับเอาไปร้อยน็อต ลงได้เลยไม่ต้องทำสีไม่ต้องเก็บทำนะดูสิ น่าจะจริงนะครับเนี่ยโอ้โหแต่ละชิ้น รวมไปถึงบานประตูนะที่เคยมีคนถามมานะครับดูดิ อันนี้ก็อย่างที่บอกเลยนะครับเมื่อคลิปก่อนหน้านี้ครับเนี่ยไม่ต้องไปเก็บทำแล้วนะ ดูสิครับ นี่ใช้ได้เลยนะคือสีครับโอ้โหสวยจัดอะนะครับก็จะประมาณนี้นะฮะส่วนฝากระโปรงนะครับด้านในราคาจะสตาร์ทที่ประมาณ สองพัน นะครับเป็นอย่างต่ำนะครับ สองพัน ขึ้นไปแล้วกันประมาณนั้นนะครับเนี่ยฮะก็จะอยู่ทางด้านนี้ซะเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวจะค่อยๆดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวอาจจะให้ทางเจ้าของเนาะมาช่วยดูให้นะครับว่ามันมีหรือเปล่านะครับประมาณนี้ทางด้านฝากระโปรงนะครับสรุปหาไม่ได้นะครับคือไม่มีนะครับสำหรับตัว Vigo Champ นะครับหรือว่าหน้าแชมป์มันจะมี hood มีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าทางเจ้าของแจ้งไว้นะครับว่าสัปดาห์หน้านะครับพวกของเกี่ยวกับพวกวีโก้นะครับก็จะมาสัปดาห์หน้าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับดังนั้นก็สั่งไว้รอเลยนะครับ สองพันห้าร้อย บาทเนาะสำหรับฝากระโปรงอีกหนึ่งชิ้นนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับกระจังหน้านะครับนี่ฮะ ตัวนี้นี่ครับ โอ้โหของ Fortuner นะครับแล้วจะเป็นตัวเดียวกันนะครับกับที่แฟนเพจนะครับอยากจะแปลงนะครับแปลงหน้ามาเป็นหน้านี้นะฮะก็ชิ้นงานตัวนี้ก็ สองพัน บวกนะครับคือ มันเป็นของแท้โรงงานนะครับสภาพนี่คือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือร้อยก็ไม่รู้นะอันนี้คือมันใหม่มากนะครับก็มีการซีลเก็บไว้งานตรงนี้นะครับสตาร์ทอยู่ประมาณ พันห้าร้อย นะครับ สองพัน สองพันห้าร้อย ประมาณนี้นะครับขึ้นอยู่กับรายละเอียดของชิ้นงานด้วยนะครับตัวนี้จากที่ผมสอบถามไปเมื่อกี้นะครับน่าจะ สองพัน บาทนะครับถึง สองพันห้าร้อย บาทก็เดี๋ยวดูอีกทีนึงนะครับว่าจะ ลงตัวที่ชิ้นไหนนะครับแต่น่าจะเอาชิ้นนี้แหละเพราะว่าน่าจะสวยสุดแล้วนะครับไม่เกิน สองพันห้าร้อย นะครับสำหรับชิ้นนี้สำหรับของตอนนี้นะครับก็ครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือรอแค่ฝากระโปรงหน้านะครับอย่างเดียวนะครับยังไม่ได้นะครับทั้งหมดนะครับราคารวมแล้วอยู่ประมาณไม่ถึงหมื่นนะครับ เก้าพัน กว่าบาทที่ผมลองบวกคร่าวๆไปเมื่อสักครู่นี้นะครับถือว่าถูก มากๆนะครับถ้าเราเบิกครบใหม่หมดเลยนะครับคือเบิกโรงงานโอ้โหหลายหมื่น <laughs> อันนี้ประหยัดเงินไปได้เยอะ อันนี้ก็ยังไม่รวมแบบพวกทำสีนะครับ ส่วนเรื่องค่าบริการนะครับ เห็นทางเจ้าของแจ้งว่าไม่คิดนะครับถ้ามาทำที่ร้าน ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับสำหรับใครที่มองหาอยู่อยากจะแปลงหน้ารถอยากจะอะไรเงี้ยนะครับ ก็ลองมาติดต่อได้นะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ให้ทางเจ้าของร้านช่วยคัดของให้นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูพวกไฟหน้านะครับ แล้วก็ไฟท้ายของ D-Max นะครับ ให้แฟนเพจกันต่อเลยครับสำหรับแฟนเพจที่สอบถามเกี่ยวกับไฟท้ายนะครับ แล้วก็ไฟหน้า D-Max มานะครับนี่ฮะเดี๋ยวผมมาดูให้เลยนะครับ อย่างตัวนี้นะครับใหม่ๆนะครับ อันนี้ก็ถอดมานะครับ อันนี้เป็นงานถอด โอ้โห ตัวนี้เป็นอ๋อไม่ใช่ตัวท็อปนะครับ แล้วผมก็ไม่ได้ถามด้วยว่าราคาเท่าไหร่แต่อันนี้เป็นของใหม่นะครับ ส่วนแฟนเพจที่สอบถามมาอยากได้ตัวท็อปนะครับเดี๋ยวผมช่วยดูให้ ตรงนี้ไม่มีนะครับ ตัวนี้มีแต่ตัวธรรมดานะครับ ไม่มีตัวท็อปเลยนะครับ อ่านี่ฮะอ๋อนี่ก็เป็นตัวธรรมดาครับไม่มีตัวท็อป นี่ครับไฟท้ายนะอ๋อนี่ครับอยู่ข้างล่างนี้นี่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  นี่ครับนี่ครับเป็นตัวท็อปนี่ฮะอ๋ออยู่ในนี้นะครับนี่ซีลไว้นะครับโอ้โหคู่ละประมาณ ห้าพัน บาทนะครับสำหรับไฟท้ายตัวท็อปนะครับนี่ครับแบบนี้นะนะครับสองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองอะไรเงี้ยนะครับ โอเคฮะคู่ละ ห้าพัน เดี๋ยวผมช่วยคัดดูสวยๆให้นะครับแต่อันนี้ก็ถือว่าสวยนะครับเนี่ย ไม่ได้มีตำหนิอะไรนะครับสำหรับตัวนี้นะ โอเคฮะเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมช่วยคัดให้ดูอีกทีนึงก็ไม่น่าพลาดนะสำหรับตรงนี้นี่ครับทางด้านไฟหน้านะครับโอเคเลยนะครับ ก็อยู่ในซีลไว้นะครับอันนี้เป็นตัวที่ผมแจ้งกับทางเจ้าของเอาไว้นะครับแล้วเขาก็ออกมาให้ดูนะครับ ดูแล้วไม่น่าจะมีตำหนิอะไรนะครับเนี่ยสวยๆเลยนะครับ พวกหลอดชุดปลั๊กชุดอะไรนะครับเป็นของแท้เดิมโรงงานหมดนะครับไม่ใช่ของงานไต้หวันนะครับเดี๋ยวงานไต้หวันเดี๋ยวผมพาไปดูนะใครที่สอบถามของใหม่ๆงานไต้หวันเข้ามาเดี๋ยวผมพาไปดูแต่ตรงนี้ผมขอดูของแท้เดิมโรงงานก่อนนะ เนี่ยจะอยู่ทางโซนนี้ทั้งหมดเลย นะครับก็เดี๋ยวคัดให้นะครับสำหรับตัวไฟตัวท็อปนะครับไฟหน้าตัวท็อปแบบนี้นะครับถ้าเป็นเบิก ของโรงงานนะครับของแท้โรงงานมันจะอยู่ประมาณสามหมื่นบวกลบผมจำราคาเป๊ะๆไม่ได้นะครับอันนี้ก็คืออยู่ประมาณหมื่นสี่หมื่นห้าเท่านั้นนะครับตอนหนึ่งคู่นะนี่คืองานใหม่ๆเนี่ยงานถอดนะดูสิครับ นี่ครับราคาประมาณนี้นะย้อนกลับมาดูไฟท้ายนิดนึงนะครับนี่ฮะเจ้าของแจ้งว่าคัดไว้ให้แล้วนะครับแต่ผมดูก่อนอ่านี่ไงครับผม ใหม่ๆเลยนะครับกิ๊บกิ๊บนะครับนี่ซีลมาให้อย่างดีก็คู่ละ ห้าพัน นะครับเป็นตัวท็อปเลยนะครับคือ <laughs> ก่อนหน้านี้มีข่าวบ่อยนะครับที่ว่าเขาขโมยไฟท้ายกันถอดน็อตสองตัวนะครับ นี่ฮะเอาไปขายกันนะครับคือได้ราคาจัดๆนะฮะอันนี้ก็ได้ ห้าพัน นะครับก็ถ้าเป็นเบิกใหม่ก็อยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับสำหรับไฟท้ายนะคู่หนึ่งนะครับอันนี้ก็ประมาณ ห้าพัน นะครับก็จะเป็นชุด D-Max นะครับไฟหน้าไฟท้ายนะตัวท็อปที่แฟนเพจสอบถามเข้ามานะครับยังไงก็ติดต่อมาทางร้านอีกทีนึงนะครับโอเคครับพามาดูงานไต้หวันนะครับที่แฟนเพจสอบถาม กันเข้ามานะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับคืองานไต้หวันน่ะมันไม่ต้องมีอะไรอะเขาเรียกอะไรมันไม่ต้องดูเยอะนะครับเพราะว่ามันเป็นของใหม่อยู่แล้วนะครับเนี่ยฮะ ของไม่ใหม่ทั้งนั้นนะครับมันไม่ได้เป็นของเก่าของมือสองอะไรเลยนะครับเป็นของใหม่ที่เขาซีลไว้อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยชุดงานไต้หวันทั้งหมดนะครับนี่ โอเคเลยนะผมว่า คือเป็นของใหม่หมดนะครับย้ำอีกทีนะเป็นของใหม่นะครับแต่ว่าเป็นชิ้นงานไต้หวันส่วนราคานะครับอยู่ประมาณเอ่อ หนึ่งพันห้าร้อย บาทบวกลบนะฮะแล้วแต่เอ่อเขาเรียกอะไรแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อนะครับบางชิ้นงานก็อาจจะต่ำลงมาหน่อยนะครับบางชิ้นงานก็อาจจะแบบเกิน หนึ่งพันห้าร้อย นะครับบางชิ้นงานก็ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ลงมาอาจจะพันหนึ่งอะไรเงี้ยสตาร์ทประมาณนั้นนะครับเนี่ยฮะอย่างเงี้ยดูดิ วิแต่นี้ไม่ใช่งานไต้หวันนะ วินี่สวยจัดเลยรุ่นอะไรวะ เหมือนยาริสนะครับไม่แน่ใจนะครับใครรู้บอกที <laughs> พอเวลามันไม่ได้ติดรถแล้วมันดูยากนะครับนี่ฮะอ่ะเนี่ยกันชนเนี่ยครับอย่างยาริสเนี่ยครับ เนี่ยอย่างชิ้นอย่างเงี้ยนะครับพันเดียวเนี่ยดูดิใครที่เคยถามไว้ครับนี่ครับ ของใหม่นะครับเนี่ยหนึ่งพันบาท นี่ใช่หมดนะครับ วีออสเนี่ยพันหนึ่งนะครับถ้าใครแบบไปซื้ออ่าพวกนั้นแบบแพงๆนะครับก็อย่างเงี้ยพันหนึ่งมาซื้อได้ครับงานไต้หวันแต่เกรดมันก็จะเป็นรองอ่อพวกของงานไทยนะครับก็อยู่ที่พิจารณาแล้วกันนะครับมันจะมีของมือสองนะครับของแท้โรงงานนะครับแล้วก็มีงานอของใหม่ไต้หวันนะครับราคามันเบียดเบียดกันนะครับแพงถูกก็ต่างๆกันไปนะครับวีออสเยอะนะครับเนี่ยโตโยต้าซะเยอะวีโก้นะครับเนี่ยวีโก้แชมป์นะครับกันชนเนี่ย นะครับงานไต้หวัน ราคาเนี่ยเท่าไหร่เนี่ยเออ นี่ครับเนี่ยอย่างวีโก้แชมป์นะครับนี่ งานของแท้ มีครบเลยนะครับ แล้วจะเป็นงานไต้หวันทั้งหมดเลยนะครับพวกกันชนนะครับอ่ารวมไปถึงเนี่ยครับพวกอ่าลิ้นต่างๆสเกิร์ตนู่นนี่นั่นนะครับเนี่ยใช่หมดนะครับ ห่อห่อซีนๆแต่มันก็จะมีพวกงานอของไทยนะครับที่เป็นงานแบบงานถอดนะครับใหม่ๆ ปะปนกันอยู่ในนี้ด้วยนะครับนี่ฮะ อ่าเอาเป็นว่าใครที่ถามกันเข้ามานะครับก็ตามนี้มาดูให้แล้วนะครับย้ำอีกรอบนะครับไม่ต้องกลัวนะว่ามันจะไม่สวยนะมันเป็นของใหม่มันสวยอยู่แล้วนะครับแต่แค่มันอาจจะไม่ได้แบบทนหรือเหนียวมากเท่างานไทยแค่นั้นเองนะครับทางด้านไฟนะครับที่มีคนถามมานะครับพวกงานเทียบงานไต้หวันอะไรเงี้ยนะครับก็จริงๆมันอยู่ในกล่องครับในโกดังอีกโกดังหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวผมอธิบายอย่างนี้ดีกว่าคืองานไต้หวันนะครับมันก็จะเหมือนงานไทยแต่วัสดุต่างๆมันจะไม่ดีเท่านะครับประมาณนั้นเนาะถ้าให้ผมแนะนำจริงๆผมแนะนำของถอดดีกว่านะครับแล้วก็เลือกดูที่เปอร์เซ็นต์สูงๆหน่อยอย่างเก้าสิบบวกขึ้นไปครับอย่างนั้นคุ้มกว่าแน่นอนนะเพราะว่าถ้าใส่งานไต้หวันมาส่วนใหญ่พวก code error มันจะขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟท้ายนะครับก็จะโค้ดมันจะฟ้องเนาะก็วุ่นวายอีกอะไรเงี้ยนะครับดังนั้นนะผมแนะนำไปที่ของมือสองนะครับสภาพดีๆจะดีกว่าแล้วก็บันไดข้างครับใหม่ๆอย่างเงี้ยนะฮะ ผมบอกไปแล้วนะครับในหลายๆคลิปนะครับคือสตาร์ทกันเจ็ดร้อยนะ นะครับก็มาเลือกชิ้นงานดูอีกทีหนึ่งได้นะครับแล้วก็ต่อรองราคากันอีกทีหนึ่งนะครับสตาร์ทที่เจ็ดร้อยเท่านั้นนะครับเนี่ยต่อให้ใหม่ๆเงี้ยนะครับมันก็อยู่ที่ รุ่นย่อยด้วยอะไรด้วยครับเนี่ยอย่างเงี้ยใหม่ๆกิ๊กๆเลยเนี่ย นี่เป็นของแท้ของไทยนะครับนี่ครับไม่ใช่ของไต้หวันนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับพวกบันไดข้างก่อนจะกลับนะครับก็เอาซะหน่อยนะครับไม่ได้โฉบมาดูเลยนะครับทางด้านนี้นะครับดูดิ คือเป็นชิ้นงานใหม่ๆแบบพวกสเกิร์ตนะครับชุดแต่งเนี่ย โคตรสวยนะ <laughs> นี่คือแดงดำไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับสวยมากๆใช้คำว่าสวยเบืองมาก <laughs> ดูดิ นะ ครับเยอะเลยนะครับนะครับพวกชิ้นที่เป็นสเกิร์ตต่างๆนะดูดิอย่างชิ้นเนี้ย คือไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับ เนี่ย สวยๆพร้อมๆอย่างนี้เลยนะครับ หลายตัวมากๆนี่คือครบเซ็ตเขาเลยนะครับ เนี่ย อ่าลิ้นหน้านะครับ หลังหน้าโอ้โหอย่างนี้เลยนะครับ คือมาอยู่ด้านหลังนะครับ ก็รอเอาไปวางขายนะครับ อันนี้เราก็บุกมาด้านหลังเลยนะครับ ใครมองหาชิ้นไหนอยู่นะครับ ดูสินี่ฮะ คือผมมองว่าบางชิ้นงานอ่ะอย่างโป่งพวกอะไรพวกนี้นะครับ คือคุณไม่ต้องไปเก็บทำสีเลยอ่ะจริงๆนะเอาไปล้างก็ไปใส่ได้เลยอะฮะ เนี่ยครับสวยมากนะครับ แล้วก็สตาร์ทไม่ได้แพงนะเจ็ดร้อยเท่านั้นนะครับ ดูดิถามกันเยอะเหลือเกินนะครับ พวก กันชนรุ่นเก่าๆนะครับ ที่มันเป็นแบบพวกสเลดอะไรพวกนี้นะครับ เนี่ยกองกันอยู่ตรงนี้นะเยอะแยะมากมายนะครับ อันนี้จริงๆคือถูกจัดๆเลยนะครับ ก็ลองโทรมาสอบถามดูนะครับ ว่าอยากได้รุ่นไหนนะครับเนี่ยกล้องก็อยู่นี่หมดเลย นะพวกรถปีเก่านะครับ สไตล์กันชนหนาๆนะครับเนี่ยฮะพวกแหลกอย่างเงี้ยนะฮะเยอะเลยนะฮะลองมาดูอีกหนึ่งโกดังนะครับ ก่อนจะกลับนะครับ ทางด้านนี้นะฮะมันจะมีพวกสเกิร์ตกันชนหน้าหลัง นะครับ ลิ้นหน้าลิ้นข้างอะไรพวกนี้นะครับ คือเยอะมากๆนะครับ ทางเจ้าของเองก็เขาเรียกอะไรอ่ะก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมี ยี่ห้อรุ่นไหนบ้างนะเพราะของมันเยอะ ดังนั้นผมแนะนำอย่างนี้ใครที่แบบผ่านไปผ่านมานะ ในบริเวณนี้นะครับ ลองแวะเข้ามาดูนะครับเนี่ยฮะอย่างเงี้ยดูสิ คือเป็นเป็นของใหม่โรงงานถอดออกนะฮะดูสิครับ คือไม่รู้จะไปติอะไรเขานะครับ อย่างเงี้ยนะครับ โอ้โหดูสิคือไม่ต้องเอาไปทำอะไรเลยนะครับ เนี่ยฮะ ล้างทำความสะอาดร้อยน็อตใช้ได้เลยนะครับ ที่อยู่ตรงนี้นะครับเป็นของใหม่ๆทั้งนั้นเรียกว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็ว่าได้ นะครับ ดูสิโอ้โห แม่กันชนแบบตัวพวกมิวเซเว่นก็มีนะครับ เนี่ยอย่างนี้โอ้โหดูสิของใหม่จัดเลย คือเยอะจัดนะครับเนี่ยฮะทางด้านนี้ก็เช่นกันนะครับ เนี่ย เป็นของใหม่ๆอย่างนี้นะครับ อันนี้คือครบเลยนะครับ กันชนหน้านะครับ หลัง แล้วก็ข้างนะครับ เนี่ยวางเรียงๆอย่างเงี้ยครับเป็นหนึ่งเซตเลยนะครับ เนี่ยฮะเยอะจัดนี่ก็ใช่นะครับ ของใหม่ๆทั้งนั้นนะโอ้ดูสิแอบดูเนื้องานเขานิดนึงนะ โอ้โหดูสิครับเห็นไหมไปเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ใครที่สนใจนะครับ อะไหล่ชิ้นไหนก็อย่างที่บอกนะครับ ลองติดต่อสอบถามข้อมูลนะครับ กับทางร้านได้โดยตรงเลยนะครับ ยังไงคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ